เพื่อสืบพระศาสนาให้ครบ ห้าพัน ปี โดยเริ่มที่เรา วันนี้ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีครับ กระแสต่างๆ หรือจะเรียกว่าโลกนามธรรม ซึ่งมีส่วนสำคัญอย่างมากในการผลักดันให้โลกรูปธรรม โลกมนุษย์ขับเคลื่อนไป ด้วยการมีอิทธิพลอย่างมากจากพลังบางอย่างของโลกนามธรรม กระแสต่างๆในโลกนามธรรมที่สำคัญสำคัญที่มีอิทธิพลอย่างมากกับโลกปัจจุบันนะครับ ผมขอแบ่งให้เป็น ห้า กระแส กระแสแรก เป็นกระแสที่ผมจะเรียกว่า เทพบรรพกาล เป็นกระแสของเทพเจ้าหลายๆองค์ เป็นกระแสของเทพซึ่งมาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์ จะเรียกได้ว่ามาคู่กันกับมนุษยชาติเลยก็ว่าได้นะฮะ เทพบรรพกาลนี้ สิ่งที่ท่านชอบมากๆก็คือ ท่านชอบให้เป็นที่รู้จัก ชอบให้มนุษย์เคารพนบไหว้ท่าน แล้วท่านชอบให้มีการถวายเครื่องเซ่นถวายบูชา เป็นการยอมรับในตัวท่าน และเมื่อมนุษย์ได้ทำการถวายเครื่องบูชาให้กับบรรดาเหล่าเทพเหล่านี้ ท่านก็จะตอบแทนในลักษณะสมน้ำสมเนื้อในสายตาของท่านเทพเองนะครับ ตอบแทนบางอย่างให้กับมนุษย์ การตอบแทนเหล่านั้นก็คือ คล้ายๆกับท่านรู้กฎแห่งกรรมบางอย่าง ท่านสามารถเหมือนกับเล่นซิกแซก เร่งบางอย่างให้ผลดีเกิดขึ้นเร็วขึ้น กับบุคคลต่างๆเหล่านั้นที่ไปถวายเครื่องบูชาให้กับท่านเทพเหล่านั้น และกระแสของเทพบรรพกาลนี้ ท่านเป็นกระแสของเหล่าเทพที่ท่านรู้ว่า กลไกของโลก กลไกของกรรมเนี่ยมันมีการเดินไปของมัน บางอย่างมันไปตามธรรมชาติของมัน ซึ่งใครจะไปทำอะไรกับมันก็ไม่ได้เลยนะครับ อย่างเช่น ในยุคปัจจุบันเนี่ย เป็นช่วงที่มีความวุ่นวายสับสนมากๆ ถ้าเราไปดูตามวัฒนธรรมต่างๆทั่วโลกนะครับ ก่อนที่จะเกิดการสรรสร้างอะไรใหม่ๆเนี่ย ภาวะซึ่งนำมาก่อนเป็นภาวะของความวุ่นวายสับสน ถ้าใช้ภาษาเทพก็จะพูดในทำนองที่ว่า เป็นช่วงที่ท่านเทพแห่งความสับสน หรือท่านเทพเคออส กำลังเรืองอำนาจมากๆ ใครไปขวางทางไม่ได้หรอกครับ หลังจากที่ท่านเรืองอำนาจจนถึงขีดสุดแล้วเนี่ย ก็จะมีเทพองค์อื่นเข้ามาดำเนินการเข้ามาจัดการ ให้สิ่งต่างๆมันเข้ารูปเข้ารอยเป็นระเบียบเข้าที่เข้าทางของมัน เกิดระเบียบใหม่เกิดขึ้น เกิดการสรรสร้างใหม่ๆเกิดขึ้น ภาษาปัจจุบันที่จะเรียกว่าเข้าสู่ระเบียบโลกใหม่ เราก็จะเห็นมีหนังเยอะแยะเลยครับ ที่ฝรั่งสร้างมาเนี่ย เป็นหนังเทพเจ้าทั้งหลาย ชื่อของท่านเทพเหล่านั้นไม่สูญหายตายจากไป ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ ท่านเทพบรรพกาลสายจีนเนี่ย ก็ยังมีการสร้างหนังเกี่ยวกับตำนานเทพของสายจีนออกมาด้วยนะครับ เทพบรรพกาลของสายจีนเนี่ยก็จะมีลักษณะเฉพาะ ของสายของจีน สายทางอินเดียก็มีลักษณะเฉพาะของทางอินเดีย ของทางฝรั่งทางตะวันตกก็มีลักษณะเฉพาะของเขา ฝั่งเราสายไทยเนี่ยก็มีลักษณะเฉพาะของเรานะครับ เป็นประเภทเทพท้องถิ่น เทพที่เราชอบไปบนบานศาลกล่าวเนี่ย เป็นอย่างนี้ครับ ในสายของเทพบรรพกาลนี้ ส่วนใหญ่แล้วอยู่นอกพระพุทธศาสนา ทุกกระแสที่อยู่นอกพระพุทธศาสนา จะไม่สนใจในเรื่องของการหลุดพ้นไปจากกองทุกข์ เขายังไม่ถึง เขายังไม่เห็น อย่างมากที่สุด เขาก็จะพยายามหรือช่วยให้คนที่ศรัทธาในสายของเขาเนี่ยไปสวรรค์ กระแสเทพบรรพกาลนี้ณปัจจุบันมีอิทธิพลสูงมากนะครับ โดยที่เราอาจจะไม่ค่อยรู้ตัวเท่าไหร่ เทพบรรพกาลนี้ สำนึกทางจริยธรรมเนี่ยมันจะผูกพันกับ ลักษณะของเทพแต่ละท่าน จะมีตำนานชีวิตของปวงเทพเหล่านั้นเป็นแบบอย่าง การเอาชีวิตใครบางคนมาเป็นแบบอย่าง นี่ก็เป็นวิธีการที่สื่อทางโลกตะวันตกเนี่ย สร้างพระเอก สร้างนางเอก นี่คือตัวแทนของเทพบรรพกาลเช่นเดียวกันนะครับ ในสมัยโบราณก็จะเป็นฮีโร่ เป็น วีรบุรุษ วีรสตรี ตัวแทนของกระแสเทพเหล่านั้น นี่เป็นลักษณะคร่าวๆโดยรวมๆ เป้าหมายสูงสุดที่ กระแสนี้ต้องการ ดูเหมือนกับว่าท่านต้องการให้ตัวท่านเนี่ยเป็นที่รู้จัก ให้มนุษย์เคารพนบไหว้ ต้องการเครื่องถวายบูชา แล้วเมื่อได้สิ่งต่างๆเหล่านี้แล้ว ท่านเทพก็จะตอบสนองด้วยการ ให้ผลตอบแทนบางอย่าง สมน้ำสมเนื้อ กับสิ่งที่มนุษย์เอาไปถวายบูชาให้ท่าน กระแสเทพบรรพกาลนี้ เป็นลักษณะของการนับถือ เทพเจ้าหลายๆองค์ กระแสนี้กำลังขับเคลื่อนโลกอยู่ ด้วยพลังอำนาจของท่านเทพแห่งความสับสนอลหม่าน ซึ่งเวลาท่านท่านเทพองค์เนี้ยท่านเรืองอำนาจนะฮะใครไปขวางทางท่านไม่ได้ เป็นวัฏจักรตามธรรมชาติแบบหนึ่งซึ่งกำลังเกิดขึ้น พอเรียกว่าเป็นวัฏจักรตามธรรมชาติเนี่ย เราไม่ได้ปิดประตูว่าจะมีใครบางคนเข้าไปช่วยเสริมแรงให้มันสับสนอลหม่านมากยิ่งขึ้น มันทำได้นะครับ ถ้าเรารู้ว่ากระแสตามธรรมชาตินี้มันกำลังอยู่ในช่วงสับสนอลหม่าน แล้วเราก็ฉวยโอกาสเข้าไปซ้ำเติมความสับสนอลหม่านนี้ให้มันหนักหนาสาหัสมากขึ้น มันสามารถทำแบบนี้ได้ครับ กระแสที่สองก็คือ กระแสฝ่าย คริสต์ ฝ่ายคริสต์เป็นกระแสของ การนับถือเทพเทพบิดรแต่พระองค์เดียว และเทพบิดรพระองค์นี้ ได้ส่งพระเยซู เป็นพระบุตร ของท่านเทพบิดรนี้ ลงมาช่วยเหลือมนุษย์ มนุษย์จะพบกับความรอด หรือพูดง่ายๆว่าตายไปแล้วจะได้ขึ้นสวรรค์เนี่ย ผ่านทางความเชื่อในพระเยซู ผู้เป็นพระบุตร ของท่านเทพบิดรนี้ ตามคำสอนความเชื่อการปฏิบัติของสายคริสต์ เราจะพบว่า ท่านเทพบิดรของพระเยซูนี้ มีลักษณะเป็นท่านเทพที่โอบอ้อมอารี เป้าหมายสูงสุดคริสตศาสนานี้เทพสายคริสต์นี้ ท่านต้องการไปทั้งโลก ให้ทั้งโลกอยู่ภายใต้ร่มธงชัยของพระเยซูเนี่ยด้วยกันทั้งหมด การเป็นพี่เป็นน้องกันของมนุษยชาติ เกิดขึ้นผ่านทางความเชื่อในพระเยซู นี่เป็นลักษณะของกระแสทางคริสต์ พูดแบบคร่าวๆนะครับ กระแสที่สามก็จะเป็นกระแสของเทพบิดรสายอิสลามมุสลิม สายนี้ก็คล้ายๆกัน สายที่เป็นเทพบิดรพระองค์เดียวผู้สูงสุดเนี่ย เขาจะต้องการแผ่ไปครอบคลุมไปทั้งโลก ความเป็นปึกแผ่นอยู่ภายใต้คำสอนของพระศาสดาของพวกเขาท่านโมฮัมหมัด แล้วอิสลามพร้อมที่จะทำทุกอย่าง ทุกวิถีทาง ทุกวิธีการ กับบรรดาเหล่าโคเหล่ามนุษย์ที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ย พร้อมทำได้ทุกอย่างนะครับ ถ้าเขาเหล่านั้นสิ่งเหล่านั้นเป็นอุปสรรคต่อเส้นทางการเผยแผ่การครองโลกของเขา เป็นลักษณะธรรมชาติของกระแสความคิดความเชื่อศาสนานี้ กระแสที่สี่คือกระแสของยิว เทพบิดรของชาวยิวเนี่ยเป็นเทพบิดรซึ่งมีลักษณะจำเพาะมากๆ ถ้าดูจริงๆเนี่ยสำหรับเทพบิดรของชาวยิวแล้วเนี่ยท่านจะนับเฉพาะชาวยิวเป็นลูกเป็นหลานของท่านนะครับ คนอื่นที่ไม่ได้เกิดอาศัยการเกิดด้วยนะครับ ไม่ได้เกิดเป็นชาวยิวเนี่ยไม่ได้เป็นลูกหลานของท่านนะ ท่านไม่นับนะ เพราะฉะนั้นศาสนายิวเนี่ยถึงเขาจะบอกว่ามีการเปิดรับให้คนที่ไม่ได้เกิดเป็นคนยิวนี่เข้ามานับถือศาสนายิวได้เนี่ยก็คงจะได้นะครับ แต่ในสายตาของท่านเทพบิดรองค์นี้เนี่ยคนนี้ไม่ใช่คนยิว คนนี้ไม่ใช่ลูกหลานแห่งศาสนายิวที่แท้จริง ต้องเป็นโดยสายเลือดโดยกำเนิดเท่านั้น และโดยสายเลือดบริสุทธิ์ของ สิบสอง ตระกูลนั้นเท่านั้น เป็นลักษณะจำเพาะของพวกเขานะครับ คนที่ไม่ได้อยู่ในลักษณะจำเพาะแบบนี้ ถ้าพูดแบบสรุปสรุปง่ายๆเนี่ย เขาไม่นับว่าเป็นเพื่อนมนุษย์ของเขานะครับ เพื่อนมนุษย์ก็คือเพื่อนพี่น้องผู้เกิดร่วม สิบสอง สายเลือดบริสุทธิ์นี้เท่านั้น นอกจากนี้ไม่ใช่ แล้วทางสายยิวเนี่ยมีเป้าหมายสูงสุดที่ชัดเจนมาก ท่านต้องการให้โลกนี้เป็นหนึ่งเดียวกัน อยู่ภายใต้การปกครองของยิว ยิวจำนวนแสนสี่กว่าๆผมจำจำนวนไม่ได้แน่นอนนะฮะ จะทำการปกครองมนุษย์ทั้งหมด ยิวแสนสี่กว่าๆเนี่ยจะเป็นชนชั้นปกครองชนชั้นผู้นำ ในเส้นทางนี้ที่จะไปสู่จุดหมายปลายทางเนี่ย ถ้าใครเข้ามาขวางทางเนี่ย สามารถกำจัดทิ้งได้เลย นี่เป็นลักษณะเฉพาะของสายนี้ สายที่ห้า เป็นสายที่เราจะเรียกว่าสายของเทวดาตกสวรรค์ ซาตาน ปีศาจ หรือท่านพญามาร สายนี้ก็มีลักษณะจำเพาะบางอย่างนะครับ สายเนี้ยท่านไม่ค่อยชอบอะไรที่เป็นศาสนา ท่านชอบที่จะให้มนุษย์เราเนี่ยตัดขาดความสัมพันธ์ทั้งหมดกับโลกนามธรรม แล้วให้มนุษย์นี้คงอยู่เฉพาะในโลกรูปธรรมที่จับต้องได้สัมผัสได้เท่านั้น เป้าหมายปลายทางสูงสุดของกระแสนี้ก็คือการทำลายความเชื่อในศาสนาทั้งหมด ทุกสายทุกศาสนาทิ้งไปให้หมดเลยครับ เป็นการทำลายความสัมพันธ์ของมนุษย์กับโลกนามธรรมให้จบสิ้นไป นี่เป็นกระแสหลัก ห้า กระแสที่กำลังมีอิทธิพลมากๆในโลกปัจจุบันของเรา ส่วนกระแสของเราเป็นเรื่องของพุทธศาสนา ซึ่งนานแสนนาน แทบจะไม่มีโอกาสเลยที่จะเกิดพระพุทธศาสนาเกิดขึ้นบนโลกมนุษย์ ในขณะที่ทั้งห้ากระแสที่เราพูดผ่านไปเนี่ย จะมีเกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอเป็นปกติอยู่ในโลกมนุษย์ กระแสที่เชื่อในเทพเจ้าหลายๆองค์ พระผู้เป็นเจ้าหลายๆองค์ กระแสซึ่งเชื่อในเทพบิดรสูงสุดแต่พระองค์เดียว กระแสซึ่งเชื่อในการใช้ความรุนแรงในการจัดการปัญหาต่างๆ กระแสซึ่งเชื่อว่าเทพบิดรนั้นเป็นเทพเฉพาะของตนแต่ผู้เดียว กระแสซึ่งไม่เชื่อในเรื่องของโลกนามธรรม มีแต่โลกรูปธรรมเท่านั้น พูดอย่างคร่าวๆ นี่คือกระแสหลักๆฮะ กระแสพุทธศาสนานี้นานทีปีหน น้อยมากๆ ไม่ถึงจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ละมั้ง ที่จะเกิดขึ้นกับมนุษยชาติ เมื่อไหร่ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะในยุคของเรา ซึ่งพระพุทธเจ้าไม่อยู่ร่วมกำกับพระศาสนา ซึ่งพระศาสนาของพระองค์นี้เปิดให้คนนอกพระศาสนา เทพนอกพระศาสนา ความคิดนอกพระพุทธศาสนา สามารถอยู่ร่วมกันกับพระพุทธศาสนาได้ ตรงนี้เป็นความท้าทายใหญ่มากๆของพวกเรา การที่เราจะสามารถสืบพระศาสนาได้จนครบ ห้าพัน ปี เราต้องเข้าใจภาพรวมต่างๆเหล่านี้ มองให้ออกครับ กำลังเกิดอะไรขึ้น แต่ละสายเขากำลังเล่นอะไร เขากำลังทำอะไร ผ่านทางรูปธรรมนะครับ ผ่านทางชนชาติต่างๆ รวมทั้งผ่านทางเหล่าคนไทยของพวกเราด้วยนะฮะ ผมเองเนี่ยผมอยากพูดกับพวกเรารวมทั้งสื่อไปถึงบรรดาท่านเทพทั้งหลาย ด้วยความเคารพเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า พระพุทธศาสนานี้ไม่เคยทำร้ายใคร ในช่วงเวลาแห่งความโกลาหลนี้รวมทั้งหลังจากนี้จนกระทั่งจะจบสิ้นพุทธกาล ห้าพัน ปีเนี่ย ผมอยากขอร้องว่าให้แผ่นดินไทยของเรานี้ เป็นเขตที่ปราศจากความยุ่งเหยิง อย่ามาทำลายแผ่นดินนี้เลยครับ ไม่เกิดประโยชน์กับใครเลย เราไม่เป็นศัตรูกับใครนะครับ อยากจะขอพื้นที่นี้ของประเทศไทยเนี่ยให้เป็นพื้นที่ของพระพุทธศาสนาจริงๆ ส่วนเราที่เป็นชาวพุทธเป็นคนไทย เราก็มีหน้าที่ที่จะต้องสืบพระศาสนาให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด การศึกษาเป็นเครื่องมือที่สำคัญมากๆ ที่จะทำให้เราตื่นรู้ ตระหนักรู้ รู้เท่าทันกับสิ่งต่างๆ ฝ่าฟันอุปสรรคไปให้ถึงเป้าหมายนั้นได้ วันนี้เราคุยกันไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ